จุดไกลแวร์แซมซ้ายนะคะวันนี้มาพบกับเหนียงแล้วนะคะ มู๋กวางชะนีขายฟอร์ดค่ะ วันนี้เหนียงก็มีรถเตรียมส่งมอบอีกแล้วนะคะ รถใหม่ๆกิ๊กๆเลยค่ะเพิ่งลงแล้วก็ลูกค้ารับรถทันทีนะคะ ก็จะเป็นตัว Everest Sport เพิ่มแพ็กเกจนะคะ ราคาค่าตัวน้องนะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นสองพัน นะคะ เพราะว่าคันนี้เป็นสีขาวมุกนะคะ ส่วนแต่งอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวกระจังหน้านะคะ นี้จะเป็นกระจังหน้าของ Victor นะคะ แต่จะเป็นตัว วี ทู ค่ะ แล้วลูกค้า request นะคะ เป็นโลโก้ม้าค่ะ คือจะได้รู้เลยค่ะว่าตัวนี้ก็คือ Ford นั่นเองค่ะ ในส่วนของปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ในตัวอักษรอะคริลิกตัวนี้จะไม่มีนะคะ กวางก็จะเป็นติดอักษรให้ลูกค้าด้วยนะคะ ในส่วนของกันชนด้านหน้าค่ะ ก็จะเป็นตัวกันชนด้านหน้าของ Victor นะคะ ซึ่งลูกค้าเลือก request สีดำเงานะคะ เพื่อให้ตัดกับสีรถ จริงๆแล้วก็จะมีสีดำด้านนะคะ อยู่ที่ลูกค้าเลือกเลยค่ะ มาต่อกันในส่วนของด้านข้างค่ะ ด้านข้างนะคะ คิ้วล้อนี่ก็จะเป็นคิ้วล้อแบบฟันเฟืองนะคะ นี่ก็จะเป็นคิ้วล้อของ Victor เองนะคะ ก็ลูกค้าก็เลือกเป็นดำเงาเช่นเดิมค่ะ ส่วนล้อนะคะ อันนี้กวางก็แถมเป็นยางตัว all terrain นะคะ เป็นยางดีเซนติค่ะ ขนาด สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นแม็กลายเขากวางนะคะ ก็ลูกค้าสามารถเลือก Request แม็กได้นะคะ ว่าอยากได้แม็กลายไหนค่ะ ไปต่อกันในส่วนของด้านข้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดครอบนะคะ ครอบมือจับรองเบ้ามือจับ อันนี้กวางก็จัดให้ลูกค้าค่ะ และนี่ค่ะ ในเมื่อลูกค้าเป็นสีขาว ลูกค้าอยากได้มีสีดำตัด กวางก็จัดแรปหลังคาให้ครึ่งคันเป็นแพนด้าไปเลยค่ะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายนี้ก็จะมาพร้อมกับกันชน Victor นะคะ ก็จะมีท่อหลอกมาให้นะคะ อันนี้จะเป็นท่อ Infinity นะคะ หรือว่าลูกค้าจะเลือกเป็นท่อเหลี่ยมคู่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวไปชมรอบคันกันเลยค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเจ้า Everest Sport เพิ่มแพ็คคันนี้ค่ะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ โทรมาหามู๋กวางได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ เก้า เก้า หก หก เก้า แปด ห้า สาม สี่ หรือจะเข้ามาพบกับมู๋กวางได้ที่โชว์รูมฟอร์ดกัลปพฤกษ์แห่งนี้นะคะ ส่วนนี้ขอตัวลาค่ะ สวัสดีค่ะ